วันนี้วันพระเราก็ไปสั่งสมบุญกันนะ วันธรรมมัสสวนะ คือวันพระรัตนตรัย ทำจิตให้ผ่องใสในธรรมะพระสัมมา จุดโคมประทีปธรรม เพื่อน้อมนำถวายบูชา ซึ่งพระบรมศาสดาจิตศรัทธาสร้างบารมี สวดมนต์ภาวนาจิต ชื่นชีวิตบุญญาฤทธิ์นี้ เวียนเทียนรอบเจดีย์พระศาสสีอยู่ยั่งยืน คุณงามความดีนั้นนำสุขสันต์อันแช่มชื่น กลางวันและกลางคืน ทั้งยามตื่น ทั้งยามนอน ดังนั้นท่านทั้งหลายชนหญิงชายใฝ่อนุสรณ์ซึ่งธรรมพระชินวรนำฝึกหัดปฏิบัติเทิน ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีสุขสมหวัง สุขกายสุขใจ แข็งแรงร่ำรวยตลอดไป ทุกท่านเทิน เจริญพร